อโยสวัสดีวันสงกรานต์นะคะ สวัสดีปีใหม่ไทยจ้าเอ้ย ตื่นเต้นมาแล้วแล้วเด็กๆน่ารักไหมครับ นี่เดินเดินเธอมานี่แล้วลูกมา เอาเร็วสุดรอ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 ได้เลย เอาอย่าออกแวดออก เออก็เดี๋ยว เธอเธอ เธอเธอมานี่ไปออกให้ เอาข้าวตังอย่าทำน้องลูก ข้าวต้มอย่าทำลูกสิ ทำลูก ตึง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  ตึงตึงตึง สวัสดีปีใหม่ไทยครับไหนใครเล่นน้ำเนี่ยไหนไหนเดี๋ยวดูเปียกหมดยิ้ม <laughs> แต่มันสงกรานต์นะสงกรานต์ก็ต้องเล่นน้ำเนี่ยป้าป้าไม่รู้ยังไงเย้ย เปียกหมดแล้วลูก น้ำคาควาเว้ย ดูดิโอ้ยสงกรานต์ไม่ได้ไปไหนหลับอย่างเดียวเยยหลับอย่างเดียวเยย ขอให้พี่ๆมีความสุขนะครับ นี่ เอาอย่ากวนกันลูก
ต้องเล่นน้ำบ่เฮาเริ่มเล่นน้ำบ่
อย่าหยอกกันเนี่ยอ่ะแน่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 อย่าโดนลูกอย่าโดนลูก อย่าโดนลูก เด็กๆร้อนมากๆเลยหลับอย่างเดียวเยย โอ้ยน่ารักไหมหรอตาเอ๋ โพดครับไอ้ข้าวโพด หลับร้อนเหรอลูก
ร้อนมากเลยไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยใส่ชุดแล้วก็นอนอยู่บ้านเปิดแอร์เย็นทวนๆ
<laughs> ฝุ่น เครื่องเหมือนอะไรอันนี้หัวหน้าแก๊ง ข้าวต้ม
เราไม่ได้ไปเล่นน้ำใช้ได้พี่น้องต้มอยู่แต่บ้านเพราะว่ามันร้อนไปใช้กับบ่ได้ป้าป้ากับพ่อพาไปใช้ยังจะลูกนี่นอนฟอมันอยู่นี่ใส่เสื้อลายลำไทยอยู่ เสื้อต้มก็ไม่ได้ใช้ดอกป้าป้าบอกว่าป้าป้าสั่งแล้วมันบ่มีใส่ไงวะซ่านพี่น้อง เสียใจ
เออตั้งรอไหมเหรอเออรอไหมอ่ะ เออรอ นอนนอน ตาเอโอ้ยมาแอบเล่นน้ำมอมแมมมากเลยลูกมอมแมมมากเลยครับผม ไปไหนอีกตัวหนึ่งอ่ะไปไหนอีกตัวหนึ่งตั้งสัตว์หายไปไหนเนาะ โอ้โอ้ หอม หอมสีหอมสีหลับแล้วทุกคนหลับเดียว หลับไม่แล้ว หลับแล้วโอ้ฉันรอตั้งสักขี้เท่จุงบืย
ไม่ได้ไปใช้ได้พี่น้องฮ้อนกับฮ้อนอยู่แต่บ้านเปิดทั้งแอร์ทั้งพัดลมถือมันลงไป นี่แหละ นอนเฝ้าลูกๆเฝ้าลูกๆต่อไปสงกรานต์ ไม่ได้ไปไหนใส่ชุดนอนเท่ๆ
ไปไป โอ้นี่เปียกหมดแล้วเข้าบ้านไปลูกไป ไป ไปเข้าบ้าน ไปเข้าบ้าน ตึมตึม เปียกไม่ไหว <laughs> เปียก
สงกรานต์ก็เล่นน้ำแหละ เล่นน้ำแหละ
เอาเดี๋ยว ดู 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 เอาอย่าทำกันแฮง
เล่นน้ำไม่ได้เลย ใส่ชุดอยู่บ้านเลยครับผม ใส่ชุดอยู่บ้านเลย
อันนี้ก็อย่าหยอกกันแฮงลูก โอเค
Three, two, one, go. เห็นเธอย่างมา เล็บจัดแถวโตเล็กๆ ปากชมพูเธอน้ำบ่อาบ โอ้ยเธอกุยสั่งเราเป๊ก เธอกุยหลายฉันเลยไล่กลับ ดูเธอกินขั่วแมงแคงตำบักถั่วกับ